อ้าวได้เบ็ดแล้วขอบคุณครับก่อนนู่นเจ้าของเบ็ดนะครับเดินอยู่นู่นเอามาแบบแบบเอาเบ็ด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 มาให้ไปไปหาไส้เดือนไปใส่หาไส้เดือนมาใส่
ถ้ารู้หมองปักดีๆนะ
ตาโร่ลูกพี่อันเจอป่วยลานชันกีฬามีเยอะแยะเดี๋ยวครับไปไปหาไส้เดือน
ข้างหน้า
นี่เบ็ดอย่างดีนะ
หนึ่ง
กี่อันกี่อันอ่ะลุงให้อัน
สองสาม
สี่
ห้าหกอ้าวเจ็ด
อืม
แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง
อ่าสิบสองอันเดี๋ยวลุงบ่าวบอกว่าได้ปลาเลือดหมาในเบ็ดลุงบ่าวทำนี่ของแท้เลย <laughs> ว่ากินปลาง่ายได้หรอว่าหมานได้ไปไปหาไส้เดือนบัดนี้
โอ้เดือนเต็มแล้วมันต้องหา
เหรอแล้วก็ปักห่างกันตามนานะ
รู้
เออจัดไปบัดนี้เอาไปอ้วนเอากล่องนมไปทิ้งขยะด้วยมามาเอาขี้เดือนเอามาด้วยเลยเดี๋ยวมาปักกันนี่ตอนนี้ก็จะปักนี่ปักลงนานี่แหละมาเลยมาเลยนี่ปักคุณใช้ขี้เดือน
นี่ดิ
โอ้กำลังแรงกำลังแยงมาปักปลาปักเบ็ดปลาตอนนี้เราจะใส่เบ็ดปลาเด้อจอที่บ้านลูกเพี้ยกี่เออเออ
ตรงนี้ไม่น่ามีปลาเลยอ่ะ
เราไม่รู้หรอกใส่ไปเลยปักเลยนี่ปักเออปักตรงเคลียร์แบบปักแบบอันนี้ด้วยนี่ต้องแบบให้มันที่แบบโล่งๆได้มันหากินได้เด้
ก็นี่ดิลง
เออเอาไอ้อ้วนปักโน่นบูปักนี่
ตรงนี้
ใส่อย่าให้มันใกล้แหน่ให้มันมีแบบดินอ่ะเวลามันมาหากินมันสิได้เห็น
มีมีแต่ปกติ
ตรงโล่งๆอืมหาที่มันโล่งๆถ้าบ่โล่งเขาก็เคลียร์เอาเคลียร์ออก
อือฮึ
ใส่อ้วนปักอยู่ใส่เฮ้ยนกอีหยังคือบินรอบบนนู่นเต็มเลย
นกปาก
นกห่างปากโอ้ปากห่างใส่เออปักมองมันโล่งๆนี้นี่ครับใส่เดี๋ยวให้เหยื่ออ่าไปใส่เบ็ดก่อนโอ้ยปักให้มันแน่นได้ปลาเอาไปด้วยหัวหน้า
ดินแข็ง
ดินแข็งบ่
อ้าวอะไร
ดินแข็งกับปักได้อยู่นี่หามองปัก
อ้าว
เอาบานี่ปลาคอดึงไปโลดบานี่ เออฮะ พาเด็กน้อยมาใส่เบ็ด ใส่ห่างๆกันเฮ้ยตอดแล้วบ่เห็นบ่เห็นว่าตอดเลยปั๊บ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 พุ่นน่ะพุ่นน่ะพุ่นน่ะ
ปลาน้อยตอด ปลาน้อย
น่ะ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 
โอเค
อ่ะปักให้ทั่วเว้นกันระยะโดยประมาณเอาจนสุดเด้อ แล้วเดี๋ยวเรามา สำรวจกันว่า มันจะได้ปลาไหมวันนี้
ตอนตอนเย็น
ประมาณสัก สิบนาทียี่สิบนาทีก็มาเบิ่ง
พรุ่งนี้มาดู
โอ้ยมันเบิดแล้วหัวอาหารเอ้ยอาหาร
ต้องปิดไฟกลางคืนก็
โอ้นก ปากหางบินลงถึง นี่ครับตอนนี้ก็ใส่
กระท่อมอยู่ กระท่อมอยู่แบบชุกชุมเลย
เห็นไหม บ้านเฮาก็ซ้ำบ้านเฮานี่แหละครับ วิถีชีวิตบ้านเฮา อาปักเลยหาที่ดีๆ
ทำไมทำไมตรงนี้มันมันขดกัน
อะไรมันขดกันคือยังไง <laughs> อะไรขดกันเอียง
ถามถามคนปักไง
อะไรขด
ดูดิ ทำไมมันเยอะขนาดนั้น
หึ
ปลากินได้ยังอ่ะ
ยังยังถ้าไปกินมันก็จะดึงปุ๊บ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 ลง เออ
ถ้ามันกินมันจะเห็นตัวเลย
ปากแน่นอยู่บ่ เออ อืมเอา
ปักตรงนู้น
ไปปากอ้อมเลยให้ทั่วเลย แล้วเดี๋ยวเรามายามกัน เออ ไปเอาไปให้เบิดเบ็ดนั่นแหละ อ่า เรามาลุ้นกันนะครับว่าวันนี้เราจะได้ปลากินกันหรือเปล่า เออปักไปเรื่อยๆห่างกันไปเรื่อยๆห่างกันไปเรื่อยๆปักให้รอบเลย
ตรงนี้มองไม่เห็น
เออนั่นก็ได้นั่นก็ได้
มีแต่ปลาน้อย
เออมองปลาหน่อยมองปลาซิวหลายอย่าเอาลงมันสิตอดกินเหยื่อเฮาเบิด
ตรงนี้มีปลาซิวเยอะ
<laughs> ใส่โลกก็ได้อันนึงหัน เออฮะ หาหาหาอยู่หากิน ใส่เหยื่อ ขี้กระเดือน ขี้ดินแห้งไปแล้วลูกเอากอดไหม ตรงนี้ก็ลงได้อันนั้นก็ลงได้ยาวไปถึงพื้นเลย พื้นที่เราประมาณแปดร้อยเอเคอร์ สามารถจับปลาได้
จำนวนมาก
จำนวนหนึ่งตัว <laughs> ระวังเบ็ดเกี่ยวกันเด้อเดินไกลๆกันเอาลงไปวันจัดไป โอ้สไลด์ลงเลย อ่ะหามองดีๆวาง นี่นี่มองดินนี่นี่นี่ มองโล่งๆนี่ เฮ้ยจัดไปเออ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 
เกิดไม่เกาะเลยอ่ะ
รองเท้าแบบสไลด์ สไลด์ดึก จำไว้นะลงตรงไหนอ่ะเบ็ดอ่ะ <laughs> ทั้งหมดมีจักหลัง
สิบสอง
เออเก็บขึ้นครบสิบสองเด้อ <laughs> เสียบใกล้ๆริมก็ได้ ได้ละบ่ อยู่บ่
รู้
เออเอาอยู่ก็อยู่ไปทางนู้นไปเสียบต่อ อ่ะทยอยลงไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวเรามามาตรวจกันนะครับ มายามเบ็ดมายามเบ็ดโอ้ยเหยื่อเบิดแล้ว เอาเหยื่อมาใส่เด้ เหยื่อเบิดแล้วบ่ได้ซ้ำ เดี๋ยวไปดูสำรวจก่อน ดิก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 เอ้ย เย้ ได้แล้วหนึ่งโตหนึ่งโต ปาดโตบักอย่างใหญ่ เนี่ยได้หนึ่งตัวเดี๋ยวเอาเนี่ยมาซื้อเนี่ยมาใส่ ได้ปลาเข็ง ปลาเข็งตัวหนึ่ง เดี๋ยวหาเนี่ยมาใส่ ตั้งไว้นี่ก่อน โอ้เหยื่อหลุด มีเหยื่อมด <coughs> มด เห็นเห็น ยามเบ็ดก่อน บ้านเฮาก็สำบ้านเฮานี่ละ มิด เหยื่อ <coughs> ยังวะ โอ้โหป่า อู้ปลาหมอ ปลาเข็งแล้วมันมีปลาคอเมื่อกี้นี่สงสัยปลาคอสวบด้วยนี่ เฮ้ยนี่ นี่ปลาคอกัดปลาหมอโอ้เป็นเหยื่อไปเลยเป็นเหยื่อไปเลย อืม นี่เอาไว้เป็นเหยื่อเลย เฮ้ยสรุป แต่ปลาเค็งน้อยตัวหนึ่ง หนึ่งตัวแต่ปลาเค็งน้อยตัวหนึ่ง เดี๋ยวเอาเหยื่อมาใส่ เห็นไหมปลาเข็งน้อยอยู่ตรงนั้นน่ะ เอาเหยื่อใส่บาดนี่ เอายางไปยางมายางไปยางมาเดินไปเดินมาอ่ะนี่ใส่ปลา แบบนี้ตลอดเลย ไปปลดปลา โอเคครับ ประมาณนี้แหละคลิปนี้ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ไปแกะปลาก่อน <laughs> แกะปลาคอน้อยเอ้ยได้ปลาช่อนตรงนั้นอ่ะมันมีติดปลาหมอตัวหนึ่ง เหมือนเหมือนปลาปลาช่อนสวบมันอ่ะ แต่ว่ามันไม่อยู่ปลาช่อนไม่อยู่
อืม
เห็นแต่รอยปลาโดนกัดอ่ะปลาหมอโดนกัดอ่ะ
เออโอ้โห
จับดีๆจับแน่นๆ กำแน่นๆเลย
แน่นสุดแล้วเนี่ยมันลื่น ไหนอะแต่คอมันอยู่ใส่นี่
เออ
มันกูเข้าไปข้างในเลยอะ
โอเคครับคลิปนี้ ไปครับ